กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวต้ายบ้านนาชาแนลเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องมา เบิ่งโรงงานที่บ่าวต้ายเฮ็ดเนาะ อยู่มานี่หลายปีแล้วมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะไปไปเบิ่งกันเลย นี่ก็สิเป็นโรงงานที่ข้อยเฮ็ดเนาะ โรงงานก็ มันมีสองโรงงานฝั่งนี้พลาสติกเนาะนี่ อยู่ฝั่งนั้นสิเป็นโรงเตียงเนาะ ก็อยู่นี่มาได้หลายปีแล้วก็ ก็เป็นตาอยู่อยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง มันเป็นธรรมชาติ มันบ่ได้อยู่ในเมืองปานใด บรรยากาศก็ดี บ่มีเสียงรบกวนเนาะ และก็ หม้องอยู่หม้องเซาก็สบายดีเพิ่นว่าเนาะ อยู่มานี่ก็โดนแล้วหกเจ็ดปีแล้ว ประมาณนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือหนทางเข้ามาโรงงานเนาะ ทางก็ทางคือทางบ้านเฮาล่ะ ประมาณนี้เนาะนี่ก็โรงพัก นี่ก็ทางเข้าบ้านเฮาเนาะ ก็เข้าโรงงานเฮา หนทางก็นี่คือทางบ้านเฮา ทางน้อยๆทางนั้นจะเป็นทางคอนกรีตทาง ทางนี้จะเป็น ทางขี้หิน ทางบกจะเป็นโรงงาน เป็นธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องแถวนี้ โอ้ ข้างหน้าสิแม่นโรงงานของพวกเฮาเนาะ อันนี้ก็ แถวนี้ก็จะเป็นคลองเนาะ บรรยากาศดีแถวนี้ แนวกินก็บ่อึด ผักบงหมากกระถินหมากขามมีเบิด ทุกอย่าง แม้กระทั่งดอกบัวก็มี หากินอยากกินหยังก็ได้ มันเป็นธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องแถวนี้ คลองนี่ก็สิยาวกันแล้วพ่อแม่พี่น้อง ประเทศเขาเจ้านี่มีคลองเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดคลองระบายน้ำนะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือหนทางเข้ามาโรงงาน มีหยังก้อนหน่อไม้ให้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าอยากแกงก็มาหาไปแกง ช่วงนี้ก็หน่อไม้เกิดเนาะ สามสี่กอหน่อไม้ หากหน่อไม้อันนั้นนะก็เจ้าเอิ้นหน่อไม้อิหยังวะ หน่อไม้สร้างค่ำบ้านเฮาเอิ้น นั่นก็คือโรงงานเนาะ โรงงานที่เฮาเฮ็ด ม่วนอยู่ใดอยู่นี่นะ บรรยากาศดี ธรรมชาติ งามพุ่นน่ะเนาะ ที่จริงมันก็บ่ได้แม่นบ้านนอกปานใดเนาะ ออกไปหน่อยเดียวมันก็ ทางใหญ่และไกลๆนะ ประมาณนี้แหละโรงงานข้อยเฮ็ดเนาะ นี่ก็คือหน้าโรงงาน บรรยากาศดีแถวนี้ เป็นตาอยู่ ได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็ทางเข้าห้องพักเนาะ ทางน้อยๆย่างเข้าห้องพัก ข้างในนี่ก็จะเป็นโรงงานเนาะ ห้องพักที่อยู่ทางหลังหมดเด้อพี่น้อง มันจะมีสามชั้นเนาะห้องพัก อันนี้ก็ ทางออก อันนี้ก็ พาหนะคู่ใจไปตลาด แต่ละมื้อละมื้อเนาะ มะม่วงก็มีพ่อแม่พี่น้องคันอยากก็ปีนขึ้นไปกินเนาะ เดี๋ยวนี้มันก็อยากเบิดล่ะ ลูกบักใหญ่ โรงงานก็สิประมาณนี้ล่ะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อโรงงาน ถ้าใครอยาก มาก็มาได้เด้อช่วงนี้ มาอยู่นำกัน อ่ะ หลังจากที่ไปถ่าย ถนนหนทางถ่ายโรงงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ มาฮอดนี้ก็ สิได้ปิดคลิปพอเพียงแค่นี้แหล้วเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อพี่น้อง จั่งใดจั่งใดก็ช่วยแชร์ช่วยเบิ่งแหน่ เพื่อให้ช่องของ ของเฮาได้ผ่านไวๆเนาะ จั่งใดจั่งใดก็ คือเว้าไปนั่นละแถวนี้ก็ บรรยากาศก็ดีร่มรื่น เป็นตาอยู่อยู่พ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศ ม่วนแถวนี้เนาะจนบ่อยากเมือบ้านแหล้วพ่อแม่พี่น้อง ที่จริงมันก็อยากเมืออยู่บ้านเนาะ บ่แม่นว่าบ่อยากเมือเดะ อยากเมืออยู่ มาหลายปีแล้วก็อยากเมือ มาอยู่นี่เมือบ้านประมาณสามเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง นอกจากนั้นก็บ่ได้เมือเลยประมาณ สี่ปีละมั้ง ว่าสิได้กลับแล้วล่ะประมาณ ปีหน้านี่ละกลับ ฮะ อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่พ่อแม่พี่น้อง จั่งใดจั่งใดก็คิดฮอดกันทุกคนเด้อทางบ้าน อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเด้อบ๊ายบาย